สรยุทธ สุทัศนะจินดาได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยคลิป ห้า พิธีกรข่าวชายของช่องสาม พร้อมข้อความว่า ครอบครัวข่าวสาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ช่องสามอยู่กับคุณ ข่าวช่องสาม ขณะที่ไก่ภาษิตเผยในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ว่า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่ยุทธจะมาจัดรายการเรื่องเล่าเช้านี้ คู่กับไบร์ทพิชญทัฬห์ ส่วนตัวเองก็จะไปจัดรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ โดยห้าพิธีกรข่าวชายประจำในแต่ละรายการของข่าวช่องสาม ได้แก่ กิตติ สิงหาปัด ข่าวสามมิติ ดลยกิจ ขันข่าวเช้าตรู่ ภาษิต เรื่องเด่นเย็นนี้ กรรชัย เที่ยงวันทันเหตุการณ์ และการกลับมาของสรยุทธ สุทัศนะจินดาในเรื่องเล่าเช้านี้ เหล่าชาวเน็ตต่างก็เข้ามาให้กำลังใจสรยุทธกันเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ